ส่วนสำคัญของโครงสร้างของเรือนั้นส่วนหนึ่งก็มาจากกงเรือ ซึ่งเราต้องมีความพิถีพิถันในการผลิตกงเรือทุกตัวทั้งลำ คลิปนี้มาต่อจากคลิปที่แล้วที่เราได้ทำการผ่าไม้ของกงเรือเป็นที่เรียบร้อย คลิปนี้ก็จะมาต่อให้เสร็จสิ้น ซึ่งเป็นตอนจบของการผลิตกงเรือรบหลวง Vasa เป็นเรือรบหลวงที่มีความอลังการที่สุดของประเทศสวีเดน ซึ่งในปัจจุบันนี้เรือรบหลวง Vasa นี้ได้สร้างเงินมหาศาลให้กับการท่องเที่ยวของสวีเดนเลยทีเดียว สวัสดีครับ ผม Chaweng โล่ห์เจริญสุขเกษม เพื่อไม่ให้เสียเวลาเราไปต่อเนื้อหาของคลิปตอนจบของการผลิตกงเรือกันต่อกันเลยนะครับ เมื่อเราได้ทำการผ่าแบ่งครึ่งของไม้กงเรือเรียบร้อยแล้ว เราก็นำไม้ที่ผ่าเรียบร้อยไปรีด ซึ่งการรีดนี้เราต้องมีความระมัดระวังอย่างสูงเลยทีเดียว เพราะถ้าหากว่าเรารีดโดยการส่งไม้โดยปกตินั้น กระดาษทรายก็อาจจะกระแทกถูกกงแตกหักได้ง่าย เพราะฉะนั้นเราต้องมีการส่งกงเรือที่เราต้องการรีดตามความโค้งของกงเรือนั่นเอง เราก็ทำการรีดทุกชิ้นทุกกงของลำเรือให้ครบเราจะได้ความหนาของกงเรือที่เท่ากันตลอดทั้งเส้นทุกๆตัวของลำเรือ Vasa เมื่อเราทำการรีดเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว เราก็นำกงเรือทั้งหมดนั้นมาประกอบให้เป็นกงเรือทั้งตัว โดยเอาแบบกระดาษที่เป็นแบบของกงเรือของชิ้นๆนั้นของส่วนนั้นมาเป็นตัวแบบ และเอาไม้ที่เราทำการรีดซ้ายและขวามาทาบตรงแบบให้พอดีเป๊ะๆ จากนั้นเราก็นำเอาคานตัดซอยให้พอดีกับระยะที่เราต้องการที่จะติดคาน โดย1กงเรือนั้นเราก็จะทำการยึดให้แข็งแรงด้วยจำนวนคาน2คานด้วยกัน ซึ่งขั้นตอนในการที่จะติดคานกับกงเรือนั้น เราก็จะใช้กาวร้อนในการเชื่อมให้มันติดกัน ซึ่งต้องระมัดระวังในการหยอดกาว เราต้องไม่หยอดกาวมากจนเกินไป เพราะหากเราหยอดมากจนเกินไปแล้วนั้น กาวก็อาจจะย้อยไหลลงไปติดกับแบบกระดาษที่เราทำเป็นต้นแบบเอาไว้ จะเกิดความเสียหายกับต้นแบบกระดาษเรือของกงเรือนั่นเอง ต่อมาเราก็นำกงเรือทั้งหมดที่เราประกอบเสร็จสิ้นเรียบร้อยนั้นไปพ่นสี ส่วนการพ่นสีนั้นก็สุดแท้แต่พี่น้องที่จะเอาสีอะไรในการทำสีของกงเรือก็ย่อมได้ ส่วนเรือลำนี้ที่เป็นเรือรบหลวง Vasa นั้น ผมใช้สีแดงเป็นหลักในการทำกงเรือทั้งหมด เพื่อความสวยงาม เมื่อกงเรือทุกตัวที่เราทำการพ่นสีแล้วก็แห้งสนิทแล้วนั้น เราก็นำกงเรือทั้งหมดมาเจียขอบนอก การเจียขอบนอกนี้เหตุผลที่เจียก็เพราะการขึ้นโครงสร้างของลำเรือนั้น ตัวลำเรือจะมีความโค้งมีองศาของการติดเปลือกไม้ ฉะนั้นเราต้องเจียกงเรือให้เอียงและมีองศาของระยะระยะนั้น เพื่อที่เวลาเราเข้าไม้เรียบร้อย การติดตั้งของเปลือกเรือกับกงเรือจะแนบสนิททั้งหมดของลำเรือ เมื่อเราทำการเจียองศาของกงเรือแต่ละกงเรือของเรือรบหลวง Vasa เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็ทำการขัดขุยที่ผ่านการเจียอาจจะมีขุยที่มันไม่สวยงาม เราก็ทำการขัดให้ครบทุกตัวของกงเรือรบหลวง Vasa เพื่อที่จะนำชิ้นส่วนของกงเรือนั้นไปประกอบในขั้นตอนต่อไป ซึ่งขั้นตอนต่อไปนั้นก็จะเป็นการขึ้นกระดูกงู พี่น้องต้องมาติดตามว่าการทำกระดูกงูนั้นมีขั้นตอนในการผลิตกระดูกงูอย่างไรต้องชมในคลิปถัดไป ผมขอคั่นรายการพี่น้องนิดนึงนะครับ ถ้าหากว่าพี่น้องท่านใดต้องการมีเรือสักลำไว้ประดับบ้านของท่าน โปรดคิดถึง Chaweng Ship Model เพราะ Chaweng Ship Model มีรูปแบบเรือมากมายกว่า 100 รูปแบบเรือทั่วโลกทั้งหมด รวมถึงเรือพระราชพิธีของประเทศไทย ที่เป็นเรือหลวงเรือที่มีประวัติศาสตร์ของแต่ละประเทศ รวมไว้ที่ Chaweng Ship Model ถ้าพี่น้องชอบช่วยกดถูกใจ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดแชร์ให้กับคลิปของผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการที่ผมจะได้มีพลังในการทำคลิปในครั้งต่อไป ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ